สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องเอ้ยหนาวหนาวเบิ่งนี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พาเมลานี เป็นน้ำแข็งเป็นแม่คันนิ่งขนอนเด้อพี่น้อง พาเมลานีมา ขับเครื่องบินหนาวกะขับพี่น้อง อยู่นี่ คันบ่ขับยามนี่สิขับยามใดเห็นบ่ เอ้ยพี่น้องมึงความหนาวมึงบรรยากาศแข็งไปหมด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนบ่ตกเขาว่าหิมะสิตกพะนะพี่น้อง มาเฝ้าลูก เฮ้ย เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง มีซีรีแค่อยู่บ่มีลมพี่น้องไม่มีลม มีแต่ความหนาว เป็นจังใดเนาะพี่น้องทางไทยหนาวบ่พี่น้อง หนาวคือเมืองนอกบ่ พี่หานสิบอกซะดิ
C'est bon, c'est bon. J'ai appelé Laetitia, mais ça répond pas.
<laughs> แล้วเปิ่นพี่หานโทรหา ปู่หายา ยามถาดูนี่สิล่ะพี่น้อง ยามถาเมลานี่ ก็สิแล้วก็ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าขับรถมา30 นาทีออกจากบ้านเนาะ แต่ในความหนาวก็มีความสดชื่นเด้อพี่น้องสูดอากาศบริสุทธิ์นี่เย็นไปฮอดขา แข็งเด้อเนี่ยพี่น้องเดินนี่แข็งเบิด ป้าคอยสิให้เบิ่งอะเขาอัน สาลี นี่พี่น้องจ้า ก็สาลีตอนนี้ความหนาวเพิ่นก็หดอยู่เนาะ หนาวเพิ่นก็หด นี่ บัดนี้หนาฮ้อนก็พึบขึ้นมาบัดนี้ว่าเป็นหนาฤดูใบไม้ผลิอันนี้ แม่คันนิ่งคันนอนเลย <coughs> แข็งเลยพี่น้องความแข็ง แต่ความหนาวก็ยังมีความงามเนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ เจ้าว่าคือข่อยบ่แต่หิมะว่าท่านได้ตกนะ หิมะยังไม่ตกค่ะ ปาจะตก มืออื่น หรือมือนี้ มือแรงเบิ่งก่อนแต่ว่าขี้ฟ้าเต็มอยู่นี่ ปาเข้าไปเบิ่งเมลานี่พี่น้องเมลานี่สิเฮ็ดหยัง สิบินหรือบ่บินบ่ทันได้เอาเครื่องบินออกซ้ำ กำลังเช็คน้ำมันอยู่ ปาไปเบิ่งเมลานี่บัดนี้พี่น้องจ๋า-2แต่ก็บินพี่น้องจ๋า เครื่องบินหุ้มผ้า ฝ่ายมีกูแวกเจ้า
De quoi?
มีกูแวกเจ้า เอาละ เริ่มบินแล้วพี่น้องจ้า หนาวก็บินไปแล้วบัดนี้เมลานี พ่อใหญ่สอน <laughs> ยิ้มปุยๆสิได้บิน <laughs> เอา-2เข้าไป เอาพี่น้อง อูเครื่องบิน จ้าเอ๋พ่อ เอ๋พ่อก็กูนะ <laughs> ไปแล้ว ขึ้นแล้ว เอาไปดึกลูก กางเกงคนละสี พี่โฟโต้ปะปี อยู่บ้านขวาง ไปแล้ว เมลานีไปแล้ว ไปสิเมลานี
Et voilà.